มาช่วงประตูหลังไว้มาหมดเลย
เอาสามสาวก่อน ฝากกล้องน้อง เอาสามสาวก่อนนะ เอาสามสาวอ่ะ
ครับก็สำหรับงานน้ำม่านะครับ งานวัดน้ำม่าเขาก็จะมีมวยถึง3 คืนด้วยกันนะครับ3
ภะคะวะโตอะระหะโตได้นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์มาตอดสถานที่กุฏิและกุฏิ นะโม ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกัสสะอะโมหิโอกาเสติทาเตตัสสะติจิวะเรนะอวิปวัสสะสมุยาเอสายติสุนัตุเมปันเตสังโฆยาสาสังเกนะติจิวะเรนะอวิปวัสโสสัมมโตสังโฆตังติจิวะเรนะอวิปวัส
สนินะสัมปโลกามิสุเวนยะ
เมตัญจสัพพะโลกัสมิงมันนะสังภาวะเยอปาริมานังสติง
อิดังเมยันอิดานิมันตุธรรมสยังกรณีติกรณียะเมต ยะถอน
อาทิตยาปะมาเมตังวิหารามินะมะหุยเมตตาสุตั
ห้าหอนม้วนฟ้อนธรรมดา อุตุมาสมุทายะ สะอัมหิโอกาเสจิตหิเล็ดตกไปกัสสะอะละวะวะหาหิกังกากายวะพระผู้โสโลกวิกัสสะอัมหิโอกาเสจิตหิตกไป
ง ฟัง เสนียดจันไล อันตรายตั้งหลายตั้งมวลคือระงับกับหายไปในที่อากาลปัตติยมิจุงจะมีเตียงแต่ดีลีเธอ
โหล1 2อ้าวศรัทธาเฮาเนอร์ วันนี้ท่านเจ้าภาพ คุณก้องวริศ สิงหเสนี คุณแม่ชนัญชิดาหวงสุรนันท์ พร้อมด้วยคุณแม่ธัญพัฒน์กิจธนันท์ นายกเทศมนตรีรองนายกเลขาที่ปรึกษา สมาชิกสภา กำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรแพทย์ผู้ช่วย แก่วัดหรือว่ามือก็ได้เวลาจะขึ้นกุฏิใหม่นี่แล้วเอาแม่แก้วแม่ดีแม่คำแม่มาแม่แสงได้ละนอ ได้ละนอ ดีแล้วนอ อ้าวขึ้นหงเนอขึ้นแห่เนอ
ยันโต โพธิยาโม เลสกยะ นังนันทิวัตโน เอวังตวังวิจโย โห อิจยันตุจยมังคะเลอปราจิตปัลลังเก สีเส ปทวิโภคะเลอภิเส เกสะปะพุทธานังกากาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคะ สุปภาตัง
ฉันเสร็จแล้วเมื่อวานเป็นวันกตัญญู เวลาจะกินใหญ่ตานหลวงเฉลิมฉลองสมโภช ก็จะต้องทักษิณาทานเป็นกตัญญูกตเวที พระมหาวสวัตติ์ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลริมโขง รอบทักษิณาทานก็นิมนต์นู้นเครื่องใช้ไม้สอยก็เอาอย่างดี เป็นพิธีการกุฏิหลังนู้นนี่เป็นของสากลแม่นักกับแม่ขวัญนี่เป็นคนไฮโซ ต้องเอาของไฮโซมาใช้ที่นู่น วันนี้เราเอาของล้านนามาใช้ที่นี่ ที่นี่จะเป็นแบบล้านนาที่นู่นจะเป็นแบบฝรั่งมี กุฏิหลังไหนๆก็ติดแอร์ติดผ้าม่าน กลัวการร้อนปรากฏว่าวันนี้หนาว เศรษฐีให้ทานในช่วงเย็นนะหนาว ทุกทีไม่หนาววันนี้หนาวเป็นพิเศษเขาบอกว่าเศรษฐีจะให้ต่อจากนั้นจะได้ขอเรียนเชิญ คุณพี่สาว ของคุณแม่นัท ได้มาจุดเทียนสืบชะตามาบังเกิดในการนี้ด้วย ดังนั้นคุณโยมแม่อธิษฐานให้เป็นสิริมงคลอุดมมงคล จากนั้นเชิญปกนันเกณฑ์ขันตั้งตั้งบนกันครับผมหลวงพ่อจะได้ขึ้นขันตั้ง โอจยามา อิมินาสกาเร นะ สังฆังอภิปูชยามา มิสุปฏิปันโน สังฆังนะมา มิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มาตุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
มิ
พุทธังสรณังกัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมสิริมงคลศีรษะคือส่วนที่อ่อนที่สุดเราจะน้อมรับความเป็นมงคลเข้าทางศีรษะวันนี้คุณโยมพ่อคุณโยมแม่ท่านมหานะอธิษฐานให้ดี อ้าวดังนั้นก็เดี๋ยวฝ่ายนะเดี๋ยวเราให้เจ้าหน้าที่เดี๋ยวจะมาต่อ
นังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิธัมมจักกังภวัตตายิเอเตนะสัจวัจเจนะโหนตุเตชยมังคลัง
พุทโธมังค
ลาสัมพุทโธสัมพุทธปะยาปะปุญญาเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธนะทิติงสาวนาลังกาโลมหาโสสานานังกาโลโลกาหิโรจันนะปะโมโคมังคาโลโตนะนะโตวะนะสาลติปะนุมุตตโรสัตตสาโรสุเมโรอาคาภุคาโรสุชาตสีตาโมโนโรสิตาโตอัสสโมโลเกติโสจวัตตโตสัตตาวะโหโกนามโนลนันสะโหกัสสะโกสิริสัมปันโนโคตังโวสักยะภุงคโวอัตตวินาสัพพะโลกาภิปุจิตาเอเตตัสสะภะลาพุทธาอุตตมาอัตตภุคาลาติวิสังฆคุณาสุเปเตเยนันจะอัตตวิสติเมโพเตโยนะโรสังฆนาสัพพุทธเสสิโลกัสสาวิสุทธิ
มะกังนิยานิ
โกธัมมะทัลลสะทาริสัตตาวะโหสันติกโลสุจินโนธัมมังปะกันตังศีลสาระมาวิโมหะปะตะลังอุปสัมมาสาเนนะมามิ
สิล
สาอาหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจะอาตาเรนะนะมามิหังนะมะกาลาอาตาเรนะ
นะมา
มิหังนะมะกาลานุภาเวนะอันตวสัพเพอุปเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต
นะโม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสีโน นะโม โคตมะ มัสสะ สวากขาตัสเสวะ เต นิตา นะโม
มหาสังฆัสสะปิ
วิสุทธสีลาทิฏฐิโน นะโม โอมาตยารัตถัสสะ รัตนะตยัสสะ ทุกัง นะโม โอมากาติตัสสะ เต อายันตุ เทวา
วะระ
กะณะกะมะเย เมโลลาเจวะ สันโต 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 สะเหตุง มุนิวะรัง
วะจะนัง
โสตุมะขัง สะมะขัง สัพเพสุ จักกะวาเลสุ ยักขา เทวา จะ พะมุโน โต สหะ สัพเพหิ ญาติภิ
ราชะโต
วา โจระโต วา มะนุสสะโต วา อะมะนุสสะโต วา อัคคิ
โต วา
อุทะกะโต วา ปิสาจะโต วา ขะนุกะโต วา กัณฑะกะโต วา นาคตะโต วา จันนะปะตะโลกะ
โต วา
อสัทธัมมะโต วา อสันทิฏฐิโต วา อสั อัจฉตะระสะ สุกะละ
มหิสายะกะลักขะสะ
ติหิ นานาภยาโต วา นานาโรคะโต วา นานาอุปัททวา
โต วา
อารักขัง คัณหันตุ
ปะณิ
ธานะโต ปัฏฐายะ ตถาคตัสสะ ทัสสะ ปารมิโย ทัสสะ อุปปารณาจริยัง โพธิปัลลังเก มานะวิจยัง สัพพัญญุตยาสิตวา เวสาลียาติสุปะกาลัน
ตะเลสุยามาระ
ปาริสิปาริตันตัมปนามะเห
อนุตตรังเออปฏิวัติยังยถากกตา อุโภ อันตาปฏิปฏิจมัชฌิมา จตุสวาริยสัจเจสุ วิสุทธัง ญาณทัสสนัง เทสิตัง ธัมมราเชนะ สัมมาสัมโพธิ
ยะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตันติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข สา ภิกขะราชา หะริสสะวัณโณ ปะฐะวิปะภาสะ รัตนัง โอสถัง อุตตมัง
วะรัง
ปะริลาหุปัสสะมานัง ธัมมะเตเจนะ โส เย ปิวิสุนัง สัพพะทะนัง กันโล ทโยพุทธาอัตวิสตินายกาส
สัพเพ
ปฏิติตาไมหังมัตมากโลหะตะเยเมอนุรุตโตสาริปุตโตจาทักขิเนโกนันโยปิติวะกัสสมิโมคคัลลโนเจวะหะปุริสาสปะอิเจวะเมตุสุลโกสุลโกพุทธานุภาเวนะสิเสปะทะวิโภคะเล เกสะปะพุทธานังอัคปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพตังสุโหติตังสุขโน โตจะสุยิตังปมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง
ปณิ
ติเตปทักขินาปทักขินานิกัตวนะละพันตเถปุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทันตุสัตตยาสีลังละขันตุสัพพตาภาวนาปิลตาหุนตุกัสสันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปลปตา
พระสิทธิภวันตุเม
สาธุสาธุสาธุ เต็มอกเต็มใจนะครับเด้อ ดังนั้นให้ดียิ่งกว่าเก่าได้ร้อยเท่าพันทวีเจริญรุ่งเรืองดีมหามงคล หลวงพ่อปักมือถวายพระลูกศิษย์
สิทธิลาโภนิรันตลังสัพพสิทธิภวันตุเม สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโจชโยนิจัง
วันนี้ฉบับเต็มสภาหาได้ยาก โอ้วันนี้ไผ่มีข้อก็ข้อขาดไผ่มีเปียที่พยาก็พยาหาย ได้อยู่ดีสบายหมดวันนี้ใต้วัดพญาวัดเมืองนันทบุรีศรีนครนาถ คณะสงฆ์เชียงใหม่พระมหาดุลพานยานสัมปันโน วัดแสนฝาง สมัยแปลงกุฏิท่านมหาดุลพานเพิ่นฮับเป็นเจ้าภาพเสาไว้สองเสา วันนี้สำเร็จละโมทนาตานกับพระมหาดุลพานญาณสัมปันโนวัดแสนฝางในเมตตาร่วมรับเป็นเจ้าภาพในการสร้างเสามังคละกราบในเมตตาวัดแสนฝางหมู่3วัดจางเจ้าบ้านเข้าหมู่แรกหมู่3บ้านพ่อหลวงเบศเตรียมพร้อมรถเทค85 คัน คณะของแต๊กหมู่แห่แนน8คณะ มาลูกแก้วมี62 ตัวหนึ่ง วันพรุ่งนี้พ่อหลวงเบศนำทีม พอทีแล้วภาษีว่ามันจะมีว่ามันนั่งอันโม่ไปหน่อยก็ว่า อาสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง สูปะพยัญชนะ ปูเชมิ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตาภัตตานิ สัปริวารานิ ปฏิคันหาตุ หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ข้าพเจ้าเลย อันนี้สาม ผอ.ท่านมหาวพิสาผู้อำนวยการวัด สามท่านนี้ว่าแล้วไปแล้วสาธุจะเป็นคุณแม่ขวัญนะเป็นผู้ถวายตามลำดับนะครับ เราจะส่งเข้ามาหน้าพระเจ้าเลย คือกินคือตามเลยครับ ต่อไปเจิญ ครอบครัวกาเงินเอาแม่เท่าผันขึ้นมาก็ได้ช่วยกันครับเป็นเจ้าภาพนวงตระกูลกาเงินแม่เท่าผันขึ้นมาเกณฑ์เนอร์94เชิญแม่สุขกีนาวังขึ้นบนนะครับ คุณสมบัติธาตุไพบูลย์ขึ้นข้างบน พ่อเลี้ยงอินทรพุทธวงศ์วันนี้เป็นเจ้าภาพน้ำผึ้งแห่งพุทธเจ้าถวายพระเจ้าพระสงฆ์49 รูปมีหลักหานิม เข้ามาก่อน พ่อเลี้ยงเขาเข้ามาให้ เหลือกี่ลูก แม่มาให้ อันนี้จะตามเก้าอี้เขาเอาขันน้ำตาลนี่เป็นตัวแทนเก้าอี้ด้วยครอบครัววงตระกูลมั่นคงไปประเคนด้วยนะเชิญเลยครับ อ้าวแหมรอบบ่ายสองเด้อ เจ้าภาพที่รับเป็นเจ้าภาพยอดตา แม่นักรับเป็นเจ้าภาพมหรสพการแสดงซอ2 วันแห่2 วันเต็มซอ26 1 วัน แล้วก็ตลอดทั้งคืนแล้วก็ได้ทราบว่าเมื่อคืนนี้ ที่ผ่านมาได้รับเป็นเจ้าภาพได้ข่าวว่า
ปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังโชติระโส ยะถา
วิติโย
โรโค วินัส
มา เต ภวัตวันติ อายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จาสุขัง พ
ลังเต อัต
ลาทาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาลาทาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรค
าสุขิตา
อเนกา อันตรายาปิวินาสันตุจเต ชะสิอายุจวันโน จะโภคังบุตเต จยสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเท
ตาทัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิ
ทีฆายุ
สา ธุ กราบในเมตตาคณะสงฆ์นิมนต์ฉันเพลที่ศาลาข้างหน้าประตูตอนข้างนอกศรัทธาได้กินข้าวตอนพร้อมกันนะครับ
ครับ ศรัทธาพี่น้องทุกท่านเด้อ ไปกินโรงครัวครับ โรงครัวเปิ้นจัดเตรียมรอไว้แล้วนะครับ